ครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวครับ วันนี้จะพาพี่น้องครับ มา ครับ มาถาม มาขอโชคกับพ่อใหญ่ที่เฝ้าอยู่นี่นะครับเนาะ ครับ แล้วก็เฝ้าวัดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฮ้อนกาแฟติ
ปาด อิหยังล่ะนี่ ต้มน้ำฮ้อนกาแฟ อยู่สัมปทะแท้นี่
หิวกาแฟแล้วบาดนี้
อันอยู่นี่เป็นบ้านของพ่อเองเลยบ่ครับ คือเป็นวัดนี่ครับอยู่นี่
โคกผีป่าช้า
โคกผีป่าช้า โอ้ เป็นโคกผีป่าช้า เป็นความเป็นมาของโคกผีป่าช้าหม่องนี้เป็นจั่งใดเนาะครับผม ตามเก่าตามโบราณ
เขาก็เผาก็ฝังนำหมดนี่แหละนี่ เดินหมู่จกกุดนี่แม่นหมดละ คนไปพ้อแต่ดูกคนอยู่หั่น
สมัยตะกี้
นี่แล้วคนนี่แล้วเฮ็ดนี่แล้ว
โอ้ ครับ
ศาลาใหญ่ยังถืกขุมถืกอันนี้ ตะปูหยังกระดูกหยังได้ขึ้นมาหมดมันตัวนี้
สมัยตะกี้
เออ เฮ็ดบ้านพังบ้านพังเฮือนเขา บ้านเขาก็คือบ้านเฮานี่
ตอนพ่อมาอยู่ที่แรกๆนี่ ป่าช้าหม่องนี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ติ
โอ้ย เป็นป่าเป็นนี่ สางไม้ไว้งามสางหลังติ
โอ้
สางแต่งามันน่ะ โอ้ย ต้นงามมาซั่น
พ่อมาอยู่จักปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว มัน 20 กว่าปี
20 กว่าปี ป่าช้าเขาจนได้มาสร้างเป็นวัดนี่เนาะ
เป็นเขาได้มาอยู่นำนั่นล่ะ พระธุดงค์มาหยังมาก็แวะเขามาพักนำ
โอ้ ที่แรกๆเลยนี่ ยังเป็นป่าช้า แต่บ่ทันเป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์เนาะ
บ่
แต่ก็
เขาก็มีรถมีลาคือกันแล้ว คนยากคนทุกข์คนจนคือกันนี่ล่ะ ตีกันคู่มื้อกับมัน
อิหยังล่ะ
ตีกับผีนั่นติ
ผี โอ้ แสดงว่ามีเห็นเรื่อยอยู่บ่พ่อ
โอ้ย นอนว่าจะหลับตาลงนำแต่แนวเดียวหั่น จักว่าหลับบ่หลับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นคือเก่าบ่
บ่ บ่เป็น
สมัย
เป็นหมู่พวกกันหมดหรอก
โอ้ เว้าความแม่นตั้งแต่เบิกที่แรกหมดตัวนี้
เออ เบิกที่แรกว่าอยู่ยากว่าซั่น มันไล่หนีว่าซั่น หนีก็บ่หนี คนหยังมามึนแต่มันว่า
เจ้าที่เพิ่นนั่น
เออ
โอ้
อันให้เฮามาสร้างมาแปลงมันว่า
ครับ
มีดก็มีดห่างๆ หมกจกเหียนเหียนกระตาปากขาดให้เฮามาสร้างมาแปลงมันว่า
ให้มาถากมาถาง
เออ
โอ้
ดินก็แคบๆหนึ่งก็ดันมาอยู่นำกันอีกมันว่า ว้าย หาย หมู่ขี้โกหมู่นักเลงก็มี หมู่ไปเที่ยวกรุงเทพฯ
โอ้
มีกัน มันมา มันก็มากวนเฮาคือเก่า
ที่เว้าอยู่นี่เป็นดวงวิญญาณ เป็น
เออ เป็นแบบนั้นล่ะ บ่ได้ฝันอิหยังจักเทื่อโลด มีแต่ตีแต่กัน
โอ้
มันจะมาสู่เฮาบ่ได้
เว้าเรื่องผีได้นี่แม่นบ่พ่อนี่ เว้าเรื่องผีแม่นบ่นี่
เออ เรื่องผีเรื่องไอ้ก่อน
โอ้ 20 ปีถอยหลังไปนั่น โอ้ แสดงว่าภูมิหม่องนี้เป็นภูมิแฮงเติบเนาะพ่อเนาะ
แฮงเติบ ไม้มันนี่ลองว่าผู้อื่นตัดมีอันเป็นไปได้นี่
ไม้อยู่ในป่าเฮานี่
เออ
โอ้ ป่าที่เห็นอยู่นี่เป็นโคกป่าช้าเก่า
จำเขาอยู่ตลาดเขายังฮู้เนาะ มีฟันได้ผู้เดียวเด้อไม้ ผู้อื่นฟันบ่ได้ มีอันเป็นไปเด้อเขาว่า
คันมีผู้ใดตัดไม้ตัดไหลออกจากป่าหม่องนี้ก็ คันบ่ไข่ก็เป็นแนวอื่นเลย
เป็น อันเดียวอยู่ซื่อๆ ล้มทวนไปเลย
โอ้
หน้าลอกหน้าลื่นหมดพุ่นติ เขาบอกอย่าฟันหลาย อย่าฟันหลาย บ่เชื่อเฮา
โอ้
ว้าย มาเป็นหลวงพ่อแก่ที่นี่ใส่อะไรหยังเหรอ
ครับ
นิมนต์ นิมนต์มา
โอ้ นี่ติสิว่าสิกินกาแฟนี่ โอ้ โบราณดีๆ เนาะ อยู่ง่ายกินง่าย สมกับเป็นฤาษีเนาะ
กับหลวงพ่อแก่นี่ล่ะ บ่แม่น บ่แม่นอยู่นี่
สมกับเป็นฤาษี เป็นผู้ปะทางโลก ปะทางธรรม อยู่สันโดษ อยู่ในป่าช้าป่าหยังสิ
โอ้ย บ่ได้เกี่ยวของการใดเอาโลด
บ่ได้เกี่ยวของการใดเลย
เออ อยู่ซื่อๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เบิ่งหมาน้อย เมื่อคืนนี่หมาน้อยขึ้นเหยียบหลวงพ่อแก่ โอ้ย ครับ ที่ยิงโหได้ ไป นี่ ไอ้มันได้ยินแต่แล้ว ก็ปีนขึ้นมุ้งที่บ้าน
โอ้
คอกเนานี่
ครับ
เจ็ดโต
โอ้ย
แม่ มื้อเดียวก็มุ้งกูขาดมันบาดนี่แล้ววะ
เจ็ดโต บ่แม่นเลขสิออกเจ็ดแล้วบ่พ่อ
แล้ว <laughs> หมาน้อยขึ้นมุ้ง โอ้ มันปีนหาทางเข้าหาคนนั่นแล้ว
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ที่ก็บ่ได้ ขาดกันเนาะ หมู่กูอะ
ครับ
นอนอยู่เดินนี้
นอนป่านอนดงจังซี่นี่ เว้าความแม่นพ่อนี่ บ่มีเข้าคงๆ เนี่ยบ่ สิฮอดสิถึงนี่
บ่ บ่
เอาให้จักโตแหน่ ค่าเพิ่น ค่าเอฟซีเพิ่นได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยนำ
บ่
ตามนิมิตนี่แหม ตามนิมิตที่พ่อฝันเมื่อคืนนี่แหม พ่อคิดว่าสิเป็นตัวใด
เมื่อคืนก็บ่ได้อันนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเศร้าฝันเท่ายังล่ะ เลขเขาก็บ่บอก บ่บอก บอกได้ก็บ่ซื้อเขาว่า
ครับ
เศร้าบอกดอกเขาว่า
ตอนนี้
แล้วคนมานั่นนี่มาฮับมาหายไป
ครับ แต่กี้นี่บอกแม่น
บอก โอ้ย คนถืกหลายอยู่
ผีนี่มาบอกปู่ฤาษีแต่กี้
เออ มันบอกถืกอยู่ตัว
แต่ละหลังมานี่เพิ่นเป็นจั่งใดบุนี่เนาะ เพิ่นบ่ค่อยบอกบ่ค่อยหยังคือจั่งใด
บ่ค่อยบอก มาแก้บนแก้หยัง เราก็ค่อยแก้ผ้าผ่อนผ้านี่ เราสูนเราก็ยกขันดอกไม้โยนลงน้ำตามหมดแล้ว
ผู้ใด
เด็กน้อยหมู่เขาถืกแต่เก่าแต่กี้
โอ้
พุ้น นั่นพ่อปู่นั่น
อยู่ปู่ดอนดู่เฮาทางเขาน่ะ
เออ นี่ล่ะตั้งเอาเองนี่ นี่อยู่นี่ เพิ่นบอกให้ตั้งชื่อนี้ ให้หันหน้าเข้าโคก ทีนี้พวกนั่นเขาก็เลยไปตั้งให้หัน โอ้ ก็ได้เลี้ยงเพิ่น ปีใดบ่เลี้ยงก็ว่าปีเลี้ยงปีก็ได้เลี้ยงสองเทื่อพุ่นแหละ
เป็นเฮ็ดบ่ถืกคือจังใด
เฮ็ดบ่ถืก
โอ้
เลี้ยงสองเทื่อต่อปีหนึ่ง
เว้าความแม่นประวัติความเป็นมาของดอนป่าช้าดอนดู่เฮาหม่องนี้ ถ้าเกิดว่าคนผู้ใดสิเข้ามาเอาฟืนเอาหยังไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังนี่
ไม้แห้งมันบ่เป็นหยัง
ไม้แห้งบ่เป็นหยังแต่คันว่า
เออ ต้นเป็นต้นหยังอย่าไปฟันของเขา
โอ้ ต้นเป็นต้นหยังอย่าไปตัดอย่าไปม้าง
ไม้นี่ไม้เป็นผุมันพังก็เก็บเอาหยังเอา
โอ้ อันนั้นได้ แต่เขาว่าตัดเป็นฟืนเป็นหยังเอามาเฮ็ดเป็นเสาเฮือนเสาซานเสาเล้าเสาหยังนี่บ่ได้
บ่ได้
โอ้ ที่เพิ่นแฮงเติบอยู่ตัวนี้
ตัดบ่ได้
ภูมิจังซี่น่ะสิมีโชคมีหยังอยู่นะ พ่อคือว่าบ่เห็นโชคเนาะ ก็สิบ่มีให้แนวทางให้กับเอฟซีแหน่บ่ครับ เพิ่นนิมิตเพิ่นหยังให้มาจักโตจักอัน
นิมิตนี่เอ่ยจักเที่ยโลดอยู่
ครับ ซื่อๆ แต่กี้นี่ แต่กี้นี่เข้าได้ตลอดแม่นบ่พ่อ
แต่กี้ โอ้ย มาคุยกันหยังได้หยังได้ แต่ว่าเจ็บท้องว่าซั่น พ่อปู่เอ้ย ซอยแหน่เด้อ เจ็บท้องมื้อนี้ คราวเดียวได้ละเซาจด เอิ้นใส่เพิ่น ไปบ้านไปซองนี่ ไปกินข้าวกินน้ำนี่ก็ คันเข้าไปในบ้านก็บอกแหน่ สิได้เบิ่งของไว้ท่าเพิ่นแหล้ว
นี่ตัวนี้มักบ่ เฮ็ดพิธีบวงสรวงถวายของระฆังอยู่วัดเฮามื้อนี้ไหม
นี่ลงไว้นี่เลยว่า
อันนี้เป็นธูปเสี่ยงทาย ที่เฮ็ดพิธีได้ 3738 นะ 738 837 นี่คือเฮากลับมาสินะ
เออ
แล้วก็ตัดสองตัวนี่ตัด 73 38 78
เออ ตัดไปนี่ เออ
ฮะ 3 กับ 8 นี่อยู่ โอ้ 3 กับ 8 นี่อยู่แม่นบ่พ่อ พ่อว่า 38 นี่อยู่แท้บ่ ในตามที่พ่อว่านี่ นี่ อ่ะ หลวงตาเราว่า 38 นี่อยู่ ว่าซั่น นะครับ ยืนยันเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ หลวงตาแล้วก็ปู่ฤาษีเฮาว่า 38 นี่อยู่อยู่ ครับ ให้โชคให้หมาน เอา มีหยังสิอวยพรให้เอฟซีบ่ พ่อปู่เฮา สำหรับตัวเลขนี่ครับ ปู่ลาวว่า 38 นี่อยู่อยู่ว่าซั่น
อยู่อยู่
ครับ มักอยู่ว่าซั่น ปู่ฤาษีว่า เอาเด้อครับ นี่คือเลขถวายอันนี้เด้อ ถวายของระฆังของมื้อนี้นะครับ พอดีปู่ฤาษี 38 นี่มักนำบ่หลวงตา
เพราะว่ามันคันมีตัวอื่นมาเสริม มีตัวใดมาเสริมสิฮู้เลย เพราะว่า
นี่จังซี่ยอด
ครับ 7 นั่นคิดว่าถอยแล้ว มันมาสาม
สี่งวด สี่ สามสี่เหรอ สามสี่งวดแล้วเนาะ
สามสี่งวดครับ มันจะมาหลอก มันจะมาหลอกตาเฮา เชื่อเถอะนะ
แสดงว่า 38 ฮะ
3 กับ 8 นี่อยู่
ข้องจักตูม
จุ่ม
ข้องจุ่มหนึ่งบ่ จุ่มหนึ่ง
จุ่มกับศูนย์เลยล่ะ
จุ่มกับศูนย์ นั่น 038
เอ
เออ ถูกต้องแล้ว อ่าน ปู่ฤาษีใบ้ให้แล้วเด้อ 038 อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ของปู่ฤาษีนะครับผม 038 ว่าท่าน ถวายข้อง ถวายข้อง ข้องเป็นจุ่ม จุ่มอาติมงตีนั่นบ่ปู่
เออ นั่นล่ะ จุ่มมันหมู่แปดจุ่มเก้าจุ่มไม่
โอ้ อันนี้มีจุ่มเดียว จุ่มเดียวกับศูนย์ตัวเนาะ มันเป็นกลมๆ ไหม 038 นี่คือเลขของปู่ฤาษีเลยเด้อครับ บัดที่นี้นะครับ ปู่ว่าข้องมีจักจุ่ม ปู่ว่าสิเนาะ มีจุ่มเดียวก็เป็นศูนย์ 038 นะครับผม นะครับ ปู่ให้ 03 กับ 38 งวดนี้ก็ลองมึงเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับปู่ฤาษีเฮานะครับ อยู่ที่ป่าช้าดอนดู่นะครับผม นะครับ ปู่ฤาษีนี่อายุจักปีแล้วครับนี่
79
79 อยู่ป่าช้าหม่องนี้นี่ดนปานใดแล้วครับ
โอ้ย มันก็จะลูกเป็นสาวเป็นอันนี้จนมาได้ไผได้เขยแล้วมันก็ได้
โอ้ หัวความดนแล้วตัวนี้
20 30 ปีพุ้น
30 ปีแล้วอยู่ป่าช้านี่
เออ มาอยู่ผู้เดียวนี่ ย้ายอ้อมทีบอยู่นี่ เขามาอยู่หั่น
โอ้
ไปถือทางรถเขา ฮะ รถเขาแล่นเก็บตำเฮียนหักพุ้นตัวนั้น
เว้าความแม่นนี่ อยู่หม่องป่าช้านี่ย้ายหม่องอยู่จนสิอ้อมป่าช้าแล้ว
ย้ายเรื่อยแล้วเขาก็มาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ย้ายยับออกยับนั่นอยู่นี่แหละ วนอยู่นี่ที
038 เด้อนะครับ 038 มาตรงกันกับเลขของจุดธูปขอเสี่ยงทายฆ้องระฆังนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อ สำหรับปู่ฤาษีงวดนี้นะครับ 16 มิถุนายน 64 นะครับผมนะครับ มีหยังสิฝากถึงเอฟซีบ่ครับปู่ ผู้เพิ่นเบิ่งอยู่
โชคมีลาภไป
ให้มีโชคมีลาภเนาะ ครับ พ้อตัวแล้วพระฤาษีดอนดู่
โอ้ย สิถืกเนาะ
ครับ แม่น
บัดสิถืกแม่
บัดสิถืก บัดสิมีดวงเนาะ ปู่เนาะ
เมื่อกี้รถกายไปแล้วยังงวกมาหาเฮา ปู่ซื้อเลขบ่มันวะ
ครับ
สามงวดพุ้นน่ะ
ถืกสามงวดน่ะ
สามงวดละตัวเดียวนั่น
โอ้โห
งวดที่สามไปซื้อเขา เขาบ่ขาย เขาฝันว่าเขาไปซื้อ ขายเฉพาะข้อยเซาขายแล้วบ่น่ะ มายามมื้อเช้า มึงเถอะ กูไปเอาอีกก่อนว่า ไปเขาเซาขายอีหลี เงิน
แปดนี่ ที่ปู่ฤาษีเราให้นี่ หลวงตามักตัวใดครับ มักทั้งสามเลยบ่
มักทั้งสามเลย มักทั้งสาม
เป็นหยังค่อยมักครับทั้งสามเนี่ย คือว่า
บ่มักจังใดล่ะ เพราะว่าเลขมันอยู่กับที่มันเลขอยู่กับอันนี้ พอฝันมันตอนตี 4 พอดี ตอนลุกขึ้นสวดมนต์ตอนเช้า
มาได้ตัวนี้พอดีเลย
ได้ตัวนี้
โอ้ พอดีปู่ฤาษีแล้วก็ปล่อยตัวนี้ออกมา
ก็มาคุยกัน
มาคุยกัน
ตรงเดียวกัน ตื่นขึ้นมาสวดมนต์เสร็จแล้วมาคุยกัน เออ มาได้กันนะครับ พอดี กับมีรถคันหนึ่งมาพอดีกับรถคันนั้นว่าสิไปทอดผ้าป่าบุรีรัมย์ ไปทอดผ้าป่าไอ้วัดกลาง
ครับ
รถไอ้ตู้คันสีน้ำเงิน บอกโยมอยู่นั่นคันนั้น คันอยากได้เงินบอกเป็นไปเบิ่งหน้าดาบ
ครับ
เลขตัวนี้แหละ
ตัวนี้เหรอเนาะ 038
จ้ะ
0338
นี่แหละ
นี่เด้อ หลวงตาเฮาก็ยืนยัน เพราะว่าหลวงตาก็อยู่นำปู่ฤาษีเนาะ
จ้ะ
ครับ อยู่นำปู่ฤาษี อยู่ใกล้ๆกัน นิมิตนำกัน ตามหลักปู่ฤาษีนี่เพิ่นให้แม่นตลอดอยู่บ่ครับตาม
แม่น
แม่นนะครับ คันยามเพิ่นสิให้เนาะ
งวดของหันมาพลาดไป หายใจ 4 มาเต็มๆอยู่ แต่มันศูนย์เต็มมา แขน เอ้ย เอาหยังมาใส่ ห้า
เอาห้ามาใส่
ห้ามาใส่
โอ้ เสียดายนะครับผม อ่ะ เอฟซีนะครับเด้อ นะครับ ยืนยันนะครับผม ปู่ฤาษีบ้านดอนดู่นะครับผม ให้ 038 นะครับผม สามตัว สองตัวเฮาก็มาจับให้ 0338 นะครับผม ตรงกับเลขถวายของ เลขของนี่ก็เป็นเลข 7 เข้ามานะครับผม ซื่อๆ อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับเด้อ ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับผม นะครับ ทางช่องเป็นแนวทางในการนำเสนอนะครับ เดี๋ยวถ้าชอบก็นำไปลงทุนนะครับ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะครับผม ไปเบิ่งโฆษณาให้แป๊บหนึ่งครับผม